เอางี้ดีกว่า ข้างหน้าเมทริกซ์ x เนี่ยมันเป็นลบเอาเหมือนเดิมนะครูไม่ชอบให้ข้างหน้ามันเป็นลบนะครูย้ายไอ้เจ้าเนี่ยไปไว้ข้างหลังแล้วกัน ไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยไปอยู่ข้างหลังซะมันจะได้กลายเป็นลบ1 2 3 4คูณกับเมทริกซ์ x แล้วก็ย้ายเมทริกซ์มาอยู่ข้างหน้า ไอ้2 1 4 3นี่อยู่ปกติเอาเมทริกซ์ข้างหลังย้ายมาลบเขา กลายเป็น5ลบ1แล้วก็2 7แบบนี้ คู่ข้างหน้าลบกันจับคู่ลบเลยไม่ต้องแสดงวิธีทำอะไรมากมันก็จะเป็น2ลบ5 2ลบ5กลายเป็นลบ3 1ลบ2กลายเป็นลบ1 4ลบด้วยลบ1ก็กลายเป็น4บวก1กลายเป็น5แล้วก็3ลบ7กลายเป็นลบ4แล้วก็ย้ายเมทริกซ์ที่คูณอยู่กับ x เนี่ยย้ายมาไว้ด้านหน้าแต่ย้ายมาต้องเป็น inverse แบบนี้แล้วก็เป็นลบ1 3 2 4แล้วก็ทิ้งเมทริกซ์ x ไว้ข้างหลัง แล้วก็เหมือนเดิมเมื่อกี้เราก็ไปหาว่าไอ้เจ้าเนี่ย inverse มันเท่าไหร่ นะแล้วก็มาจับคูณกับไอ้เมทริกซ์อีกตัวที่เหลือนั่นแหละ ลองดูสิ ข้อเมื่อกี้มันเป็นเศษส่วนข้อนี้มันจะ work ไหมอ่ะลองดูก่อน ครูเรียกตรงนี้เป็นเมทริกซ์ A แล้วกันเนาะ นะ inverse ของเมทริกซ์ A ต้องเป็นเศษ1ส่วน determinant ก่อน determinant ก็คือ เอาตัวเลขมาเขียนขนาดนี้แล้วคูณทะแยงลงเลย คูณทะแยงลงได้เท่าไหร่ตามนั้นเลยก็กลายเป็นลบ4ทะแยงขึ้น3 2 6กับเครื่องหมายเขาด้วย3 2 6 6ก็กลายเป็นลบ6เอามาบวกกันกลายเป็นลบ10อันนี้ determinant จบทีนี้ก็มา เมทริกซ์ข้างหลัง เฉียงลงแบบนี้สลับที่ซะ เป็น4กับลบ1ส่วนไอเฉียงขึ้นให้กับเครื่องหมายเขา3เป็นลบ3 2เป็นลบ2แล้วเอาลบเศษ1ส่วน10เข้าไปคูณ เอาลบ1ส่วน10มันคูณด้วยลบเครื่องหมายทุกตัวต้องเปลี่ยนเอาเป็นลบเป็นบวกเป็นบวกเป็นบวกแล้ว10ลงไปหารก็เป็น ครูยังจะไม่ตัดนะเพราะอะไรเดี๋ยวจะต้องคูณกันอีกทีหนึ่งแล้วส่วนมันจะได้เห็นชัด บวกง่ายหน่อย แบบนี้ เอาไปเขียนในตำแหน่งของเขาซะ แล้วก็ทำการคูณอีกทีหนึ่ง ลบ4ส่วน10 3ส่วน10 2ส่วน10แล้วก็1ส่วน10แล้วก็ต้องคูณกับลบ3ลบ1 5ลบ4เท่ากับเมทริกซ์ x ในการคูณกันตัวตั้งมองแนวนอน ตัวคูณมองแนวตั้ง แล้วก็จับคูณกันเป็นคู่ๆอ่ะ สองวงนี้ก่อน ก็จับคูณกันเลย เหมือนเดิมนะมาเขียนให้แถวนี้แล้วกัน ลบ3คูณกับลบ4ส่วน10ก็กลายเป็น12ส่วน10 5คูณกับ3ส่วน10ก็กลายเป็น15ส่วน10ทำอะไรกันบวกกันอ้าวแล้วก็ลงมาข้างล่าง ลบ3คูณ2กลายเป็นลบ6ส่วน10 5คูณ1ก็กลายเป็น5ส่วน10จับบวกกัน แล้วก็อันนี้ แต่คู่คูณมาจากหลักที่2เดี๋ยวเราก็ต้องเขียนหลักที่2นะมาจากข้างหลังตรงเนี้ยเริ่มต้นด้วยข้างหลังเราก็ต้องเขียนมันข้างหลังนี่แหละ แล้วก็จับคู่คูณกันเลยลบ1กับลบ4กลายเป็น4ส่วน10 4 3 12ลบ2ส่วน10ทำรายการบวกกัน แล้วก็2วงนี้ กลายเป็นลบ2ส่วน10แล้วก็ลบ4ส่วน10จับบวกกัน ก็คิดให้เสร็จ เป็น27ส่วน10ข้างล่างเป็นลบ1ส่วน10ข้างบนกลายเป็นลบ8ส่วน10ข้างล่างเป็นลบ6ส่วน10โอเค ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของสมการเมตริกซ์ที่มันค่อนข้างครบถ้วนแล้ว บวกลบคูณ แล้วก็ inverse นะ